นี่ดูกันไปเลยชัดๆนะคะ หน้าตาอย่างนี้สวยมากให้เพื่อนๆดูแบบใกล้ๆเต็มๆไปเลย สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันที่ช่อง GamiiZ1 แล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิว Eyeshadow Palette ที่เพิ่งออกมาใหม่นะ palette นี้เนี่ยออกมาเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะ ออกมาด้วยกัน2 palette นะคะ palette 401 แล้วก็ palette 402 นะคะ เมื่อไม่กี่อาทิตย์นี้เองนะคะ เขาปล่อย 403 ออกมา ซึ่ง 403 สวยมาก ก็เลยจัดมาเลยนะคะ ก็คือ palette ของ Eglips นะคะ Flash Eyeshadow Palette นะคะ 403 นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ แค่เห็น packaging ข้างนอกก็คือแบบสวยมากแล้ว น่ารักมากๆ ให้เพื่อนๆดู detail นิดนึง
Wait, please slow down. Hey, do you miss me now?
ตัวนี้นะคะแกมซื้อมาจาก Eglips Official ของ Lazada นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแกมซื้อมาตอน Birthday Sale ทุกคนจำราคาไม่ได้จริง 500 กว่า 600 กว่าอะไรประมาณเนี้ยยังไงแกมทิ้งลิงก์เขาไว้ให้ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ในinfo box ดูได้เลยนะคะ เราจะมา swatch เขาดูก่อนว่าสีเขาสวยขนาดไหน ก็เริ่มตั้งแต่สีอ่อนสุดไปจนถึงเข้มสุดเลยแล้วกันนะ เนื้อสีขึ้นมาแบบประมาณนี้แล้วอะแล้วเนื้อสีแบบลื่นมากเหมือนเนยเลยอะลื่นมากๆนะคะ
Make it half of the way, halfway. On certain days, it's hard to say. I thought I saw you cry.
นี่นะคะคือสวอชของ 9 สีทุกคน ต้องบอกก่อนว่าเวลาเราจุ่มนิ้วเข้าไปเรามีความรู้สึกว่าเนื้อเขาลื่น แต่พอมาสวอชบนหลังมือก็จะมีความรู้สึกว่าเนื้ออายแชโดว์มีความแห้งนิดนึงนะคะแล้วสีก็คือแบบโอเค สามารถเพิ่มความหนาความเข้มของสีได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงาน glitter จังๆเลยนะ บางสีก็เป็นเนื้อ matte มีผสม shimmer บ้างนะคะ อันนี้ก็คือสีทั้งหมดนะไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ตัวนี้แต่งตากันดูแล้วกันเนาะ
To say that you've been sad and I'm the one to blame.
เราพยายามแบบบิวสีมากๆ แต่ก็ดูเหมือนว่าสีเขาจะแบบอ่อนอยู่ อันนี้คือรอบที่ 4 แล้วนะคะสำหรับสีที่เราแบบพยายามบิวมานะ
And what's the point of flying if you only make it half of the way? Halfway. On certain days, it's hard to say. I thought I saw you crying, but you told me.
ทา glitter ไปตรงกลางตาใช่ปะแกมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ มันจะดูเหมือนแบบ glitter ฟุ้งๆนะคะ แกมจะ ทาทั่วเปลือกตาเลย เพื่อความสบายใจนี่ เปลี่ยนสถานที่กันเล็กน้อยนะคะคือตาที่เราได้ออกมาล่าสุดนะคือมีความแบบเป็นสีน้ำตาลเหลืองๆนะคะทีนี้แกมีความรู้สึกว่ามันยังไม่สุดอะสำหรับแกมนะขอลงเพิ่มอีกนิดหน่อย กลับมาเจอกันแล้วนะทุกคนนี่คือ finish look ของวันนี้นะคะแก้มนะคะที่แกมทาอยู่นะจะเป็นที่ปัดแก้มของ NYX นะคะสีเหลืองตัวนี้นะคะแล้วก็ใช้ eyeshadow ตรงกลางนะคะ ไล่โทนสีผสมกันนะคะเป็นที่ปัดแก้มนะติกนะคะลงคอนซีลเลอร์ลงที่ปัดแก้มสีเหลืองนะคะแล้วก็ผสมลิปสติกนะคะค่ะตัวที่เพิ่งออกมาใหม่นะสี 03 ผสมกับสี 09 นะคะนี่นะคะเราจะมาสรุปเกี่ยวกับ eyeshadow palette ตัวนี้นะคะ eyeshadow palette ตัวนี้นะเหมาะสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มแต่งหน้าชอบใช้ที่ทาตาสีอ่อนๆในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็อยากจะได้โทนสีประมาณนี้พูดถึงแกมคนที่แบบว่าแต่งหน้าชอบเล่นกับ eyeshadow นะคะแกมมีความรู้สึกว่า palette นี้เนี่ยบิวสียากมากคือด้วยความที่ว่าสีเขาแบบมีความเป็นธรรมชาติมากนะคะต่อให้เป็นสีเข้มๆแล้วเนี่ยก็ยังทาให้สีน้ำตาลเนี่ยดูเข้มมากๆไม่ได้นะคะเท่าที่แกมลอง eyeshadow palette มานะคะตัว glitter ตัวนี้เนี่ยมีความแบบเป็นเม็ดๆมากเกินไปมีความแห้งนะจะไม่ได้มีความเกาะตาเหมือน eyeshadow glitter อื่นๆที่แกมเคยลองมานะคะแล้วก็ตัวที่เป็นงานคล้ายๆออกนะแบบเนื้อฟอยล์เนื้อ shimmer ตัวนี้เนี่ยนะก็ยังไม่ได้ shimmer ขนาดนั้นเป็นคนที่ชอบงานที่ทาตาสายฝอแบบ glitter แน่นๆ shimmer แน่นๆ metallic แน่นๆนะคะก็อาจจะต้องปล่อยผ่านตัวนี้ไปนะก็ยังไงนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบรีวิว eyeshadow palette ตัวนี้นะคะถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เพิ่มเติมนะคะแล้วเดี๋ยวแกมทิ้งลิงก์ของ eyeshadow palette ตัวนี้ไว้ให้ข้างล่างนะคะส่วนวันนี้น้องแก้มลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้กันไปนะคะสวัสดีค่ะ